เออฝากกระเป๋าหน่อยเสื้อกันหนาวด้วย ไปกันเถอะ
เป็นไงบ้างโนเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว
สนุกมากวันศุกร์เราได้ไปเที่ยวมาด้วยหยุดอันเนี้ยหยุดเสาร์อาทิตย์อ่ะ
จริงเหรอเราไม่ได้
เธอได้ไปเที่ยวไหนมาไหมอ่ะ
เราไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ
อุ้ยหิวน้ำอ่ะเราไปขอซื้อน้ำกันนะ
งั้นเรารออยู่ตรงนี้นะ
โอเค สำคัญจริงๆเลย
เจอเลย
จริง ไม่ต้องเอาน้ำไปให้มันหรอก
ทำไมโทรศัพท์มันค้างอย่างนี้เนี่ย
อุ๊ยเมย์เธอใช้ Android เหรอ
ไว้ใช้ Android เหรอเนี่ย
ดูสิแล้วเพิ่งไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่ iPhone ด้วยนะ ลื่นลื่น
ลื่นมากเลยนะ เธอใช้ของอันเก่าอ่ะ มันไม่ทำงานได้เหรอ
ก็ได้อยู่นะ
แล้วพ่อแม่เธอทำงานอะไรเหรอ
พ่อแม่เราทำงานอยู่ที่นี่แหละ
เขาเป็นครูเหรอ
เปล่าอ่ะ เป็นภารโรงกับแม่บ้าน
ปุ๋ยขยะ
อุ๊ยงั้นเราคงเป็นเพื่อนกันต่อไม่ได้หรอกเพราะเราแบบคบกับเพื่อนจนๆแบบนี้ไม่ได้อ่ะ
ใช่ เป็นเสนียดชีวิตเรา ไปกันเถอะบิ๊ก
ไป
เหม็นสาบคนจนไป อุ๊ยบิ๊กเจอนางนี่อีกละ
จริงไม่อยากเจอมันเลย
อุ๊ยเมย์หวีจะใช้มานานยังอ่ะ มันดูแบบสกปรกอ่ะ
จริงมันดูเหมือนขอทาน
ก็พ่อแม่เราสอนให้เป็นคนประหยัดอะและอีกอย่างหวีนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ด้วย
แล้วเธอคิดว่าทรงผมทรงเนี่ย มันเข้ากับเบ้าหน้าเธอเหรอ
มันดูไม่เหมาะเหรอ
ก็เฉยๆนะบ้านนอกอ่ะ
จริง
เฮ้ยไปกันเถอะบิ๊กเหม็นสาบคนจน
ไปดีกว่า อุ๊ยเดี๋ยวเขามานะ ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ ฮะ ว่าไงนะ บริษัทล้มละลาย จะให้ขายโทรศัพท์ ตอนนี้เนี่ยนะ แต่หนูเพิ่งซื้อมาเองนะ โอเคก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวหนูไปขายให้ โน้ต
ว่าไงอ่ะ
เรามีเรื่องให้แกช่วยอ่ะ
มีอะไรหรอ
พาเราไปขายโทรศัพท์หน่อยได้ปะ
ฮะเธอเพิ่งซื้อมาไม่ใช่หรอ
พอดีบริษัทพ่อเราล้มละลายน่ะ ต้องใช้เงิน
นี่เธอจะเป็นแบบอย่างคนนั้นใช่ไหม
ไม่ แต่เราต้องใช้เงินจริงๆนะ
เราไม่ชอบเลยอ่ะสุสาบคนจนอ่ะงั้นเราเลิกคบกันเถอะ
อะไรนะ
เลิกคบเหม็นสาบคนจน
เมย์ทำอะไรอยู่อ่ะ
เรานั่งเล่น
คือเมื่อวานเราขอโทษนะ ที่เราพูดออกไป คือเราไม่ทันคิดอ่ะ
แต่สิ่งที่เธอพูดเมื่อวานอ่ะมันแรงมากเลยนะเราไม่ควรรู้จักกันด้วยซ้ำอ่ะ
เธออย่าไปเมย์ เมย์อย่าไป ตอนนี้ฉันได้รู้แล้วว่า ในสังคมที่เราอยู่นั้น ผู้คนมากมายที่ต่างฐานะกัน เราไม่ควรดูถูกผู้อื่น แม้เขาจะมีฐานะที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าเรา
อุ๊ยเมย์ เอามา หนังมาดิ เอาใหม่ อุ๊ยนางน่าจะเศร้านะ